ไอ้บอสเนี่ยมึงกูให้มึงไปชิมเลยคนนั้นน่ะลองไปชิมดูเนี่ย
เดี๋ยวพวกกูยืน
ดูจากสเกลตัวมันแล้วไม่น่านะ
เอ้ยมันอ่อนจริง
<chuckles>
ระวังหัวมันโขกแค่นั้นเอง
ระวังหัวมันอย่างเดียวอ่ะลองดูเอา
โอ้โฮ ไอ้เหี้ย
บอกก็
ไอ้
โดนไปเลย
กูบอกให้ระวังหัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย กูจะกระโดดเข้าไปฟันแม่งไง
เออบอกแล้วเนี่ยมันกากไงไหมเรื่องมันน้อย เออหลบผิวเออ
โอ๊ย ไอ้เหี้ย
เออ
เออ โอ๊ย ไอ้เหี้ยไม่ตายสักทีวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่โลภจัดแม่งจะสัวตีอย่างเดียวเอ้ยมาร์คมันจะตายแล้วนะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเฮียนี่ตีช้า
ตาย เออ
เราจะมาเอาอะไรอ๋อเราจะมาตีเตี๋ยวเรือฮะ
เดี๋ยวลองดิ
เฮ้ยนั่นไรวะ นั่นอะไรเรืองแสงวะ
นั่นแหละเตี๋ยวเรือ
เรือ เฮ้ย อัพนี
เจอ เจอเตี๋ยวเรือกูจุก
มันเสก ลูกกระจอกมาละ
กูตีตัวเตี๋ยวเรือเลยนะ
เออ
แม่งอืมโอ้โหโคตรเบาเลยสัตว์ อืมแป๊บนึงตาบีน่าหมด
กูไล่ตี
ระวังเรือก็พื้อเนี่ย
เมื่อไหร่แม่งจะตายเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงก็เนี่ยมาร์คเห็นไหมมาร์คมันก็ถึกอยู่นะไอเตี๋ยวเรือนี่ปกติไม่ถึกขนาดนี้นะ
ต้นเกมมันทีได้แค่นี้แหละเพื่อน
อืมดับ นี่ไอ้มาร์คขึ้นไปเปิดไอ้โบสถ์ตรงนู้นเลยโบสถ์ตรงไอ้เนี่ยโบสถ์ตรงแคริตอะ แม่ชีอยู่ไหนวะแม่ชีอะมาร์คแม่ชีอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อยู่อยู่ตรงนี้แหละแม่ชีนั่นไงมันมาแล้วไอ้เหี้ยแม่ชีอยู่หน้าโบสถ์นู่นนะ ไอ้บอสไปไอ้บอสมึงลองดิมึงลองดิตัวนี้
เออเป็นเฮีย
ลองดิลองลองกับเจ๊กันหน่อยโอ้โหแม่งก็จะง้างตีแต่ละที
อืมน่าสนใจ
ตีมันหน่อยดิบอสเพื่อนเออ
เออนั่นแหละมึงลองสู้กับมันดูดิ
โอ้โฮแม่ชีพลิ้วจัด
จะตายแล้วบอกจะได้เข้าไปเทรด
เออ นี่ไงแล้วเพื่อนกูฟาดสเต็งนักรบสเต็ง
ไอ้บอสตัวหนักป่ะวะนะ
ใช่ หนักขวานไอ้เหี้ย เออ
อ่ะเรียบร้อย
โอ้ตาย
มา
ไม่ทันได้บอกไอ้เหี้ย
มาไอ้เหี้ย
หยุดดิ
ไอ้เชี่ยแม่งหลบด้วย
เอ้ยป๊อกถอยไปดิขอแพรรี่หน่อย
เอาดิ <laughs> แพรรี่ไหมล่ะมึง
ไอ้สัตว์ warp มาไหนเลยวะเนี่ย
อ๋อเชี่ยแม่งตีแรงจริงอีโต้แม่งทีเดียวครึ่งหลอด อืม
ฆ่ามัน
เฮียตายแล้วสัตว์
เหี้ย เนี่ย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 
เฮ้ย มันบินขึ้นมาหามึงไม่ได้นะเนี่ยไอ้นกเคียเนี่ย มันบินมาหามึงไม่ได้
สภาพอุบาท
วิ วิ วิ
ไอ้เหี้ยปีกก็ไม่มีโง่ชิบหาย
ไอ้มาร์คไหนๆก็มาแล้วไปเอาเกสซอสไป
ไปดิจะได้ให้บอสด้วย ทางนี้ทางนี้
เออนั่นน่ะเกสซอสอยู่ตรงนั้นแหละ
แต่ต้องรีบวิ่งเข้าไปเอาเลยนะ
เมาไม่ไม่คุยกับทีเล็กหน่อยอ่ะ
อ่ะได้ดิ
<laughs> ยังไงก็ต้องคุยกับมันตัวสองตัวอยู่แล้วเพราะมันขวางทางไอ้เหี้ย
แต่ได้คุย
นายบอสน่ะมึงเห็นในตัวนั้นไหมน่ะทีเล็ก
What the dog doing?
เฮ้ยมีอัด skill
เดี๋ยวกูไปตี skill ให้มึงตีกับทีเล็กไป ไอ้เชี่ยแม่ง
โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปเอาให้ skill เดี๋ยวกูไปเอาให้พวกมึงตีทีเล็กไปไอ้เชี่ย skill มัน warp หายไปแล้วไอ้สัตว์
ไปบอสเลย
เอ้ย
ไม่เล็งเยอะ
เหี้ย
ไม้
อืมโอ้ย ล้มละบอสทิมเลยทิมทิม ไอ้ที่นี้ไม่ทิมอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันทิ่มไม่โดนเนี่ยสัส
มึงต้องรอจังหวะแป๊บนึงก่อนจะทิมอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
มึงแรงแท้
แรงดิ
โอ้โหตาย
ยังมึงยังไม่ตายไปกินเลือดไปกินเลือดไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย คือ
อะไรวะสองคนยังไม่ตาย
<laughs> ไอ้เหี้ยบอสมันโดนมันโดนกระหน่ำ
ไอ้เหี้ย
summer sale แม่งแดกไอ้เหี้ยบอสรัวๆเลยสัส
ไอ้เหี้ยไอ้ skill ไอ้ skill ง่ำแม่งไอ้เหี้ยน่ารำคาญจัด
สุดยอดสงสัยสเตรนเทีย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเห็นค่า strength แม่งแล้วกูลมจะจับน้ำหนักอุปกรณ์มึงเขียนว่าหนักใช่ไหมข้างล่างอ่ะ
เออ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็เอาลากมาจังเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่มึงคอนเทนต์ชิบหายเหี้ยมาไอ้สัตว์
หมาสัตว์
อ่ะต่อเลย
เออ
ซอมบี้ลุกมาเต็มเลย ดูดิเพื่อนเต็มเลย
โอ้โอ้โอ้ระวังนะระวัง เชี่ยเอ้ย
มันมันระเบิด
โอ้ระเบิด
เชี่ยแม่งซอมบี้ ซอมบี้อยากเผยแผ่ความอบอุ่น
โอ้ยอย่าเพิ่งระเบิดนะ
อ้อ
ดีว่าจะได้เปลืองแรงตีแม่งหลบหลบอย่างเดียว
<laughs> พวกไปตีเอาน่าจะง่ายกว่าเวลามันวิ่งเข้ามาสามสี่ตัวพร้อมกันจะระเบิดอ่ะน่าจะหลบยาก
ทางลงอยู่ไหน
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ กูมาดูฝั่งนี้ เออมันก็มาฝั่งนี้
กูลาก
โอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ โอ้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 มึงอยากยุ่งกับไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
โอ้พระเจ้า พระเจ้าพระเจ้าเก็บของสิมึงเก็บสิเออโอเค
มันเป็น มัน
นี่ไงทางลงเอ้ยใช่ป่าวะเออไม่ใช่ด้วยเฮียคุย
รถเข็น เฮ้ย
บีพวกนี้
ไอ้ไอ้ระเบิดไฟไอ้เหี้ยกูจะตายเออ รถเข็นไฟไอ้สัตว์เหี้ยมันน่ะ
มึงต้องอ้อมไปตีข้างหลังมันมันมีคนขับอยู่ ไอ้รถเข็นนั้นนั้นน่ะ
อย่าหาทำเลยเฮียเสียเวลาของไม่ดีด้วย
<laughs> รูทางเข้ามันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มันมีหรือเปล่าก่อนไอ้เฮีย
มันมี ไอ้แคมป์พวกนี้มีรูทุกแคมป์
นี่ไงรู้เนี่ยเจอรู้แล้ว
ไหนอยู่ไหน เดี๋ยววิ่งหา
นี่นี่นี่มาหากู นี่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 พวกมึงเดินผ่านกูแล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอ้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 โหเหี้ย แม่งเอากูฉับจัด
ลงเลยลงดูลงดู
เออโอเค
ไอ้เหี้ยเป็น
เอา โอเคเลยก็ไปดิ
บอสเหรอวะ
<laughs> เออดิ
อ๋อ
โอ้โหพระเจ้า
<laughs>
<laughs> พระเจ้าช่วยตัวไหนกันดีวะไอ้เหี้ย
ไม่ดีเลยป๊อกกี้
กูก็จำไม่ได้ว่าในนี้มันมีบอสอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โห
ไม่โทษมึงหรอกนะแต่ว่าไม่ดีเลยสองตัวเนี่ย
อ่า โอ้โหแม่งจะมอน
เอาเอาตัว
อ๋อเชี่ยมันจะเอากูตายแล้วไอ้เชี่ยแม่งถึกมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาให้มันลุมมาให้มันตายสักตัวก่อนไหม
เออ
อ๋อ
แรกอยู่เนี่ย
กูรอดกูรอดกูรอดอีกตัวนึงให้อยู่มึงไปเคลียร์อีกตัวนึงไป
นี่ไงล้มแล้วเอาเอาใคร
ไอ้เหี้ยมันไม่มันไปนู่น
คุยถอกเอ้ย เอาให้ไปสักตัวก่อน
มานี่มานี่
โอ้ยเชี่ยแม่งต่อยกู
มาเคลียร์กูนี่
เอาหน่อยไอ้มาร์คเดี๋ยวกูแทงให้ มีอีกทีไหมมีอีกทีไหม เอ้ยเชี่ยบอสมันก็โอเคนะเนี่ยมันรับผิดชอบไอ้ตัวนั้นไปเลยนะเนี่ย ล้มแล้วไอ้มาร์คแทงแทงมัน
ไอ้เหี้ยแทงไม่ได้เออได้
เออ อ้าว
ไอ้เหี้ยตาย
ชิปหายละ
มึงชมไปเมื่อกี้เอง
เดี๋ยวกูไปแทงตัวนู้นไอ้บอสเอ้ยไอ้มาร์คเดี๋ยวกูมาคุยกับตัวนี้ โอ้ยเฮีย เอาแล้วมึงชิบหายไล่มาร์ค
ไหวเปล่า ไม่ไหวไม่ไหวเอาใหม่ไหม
<laughs> เออเอาใหม่ไหม เอาใหม่ก็คือพวกกูต้องตายอ่ะเฮียอ้อ อ่าเรียบร้อยแม่เย็ดไปหมดแล้วสองคน
แตกแล้ว
<laughs> เอาใหม่ไหม
เฮ้ยเฮียแม่งอ่ะ แม่ง
มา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 กูจับจังหวะได้ละไม่คิดว่าจะมีสองตัวใช่ไหม
โอ้ย โอ้ย เฮีย เฮ้ยแล้วกูจะเรียกม้าเฮียอะไรในนี้โอ้โหแม่งกูได้กดกินยากูขี่ม้าเฉยเลยมาร์คบ๊ายบายเพื่อน
ขี่ม้าได้ด้วย
ขี่ม้าได้
ไอ้มาร์คเอาใหม่ดิไอ้มาร์คเอาใหม่
มึงเอาหน่อยดิ มึง damage แรงกว่าเพื่อนแล้วเนี่ยในเนี้ย
โอ้โห
<laughs>
ตัดกันโขกหัวงี้กูก็ล่วงอะดิเฮียนรก
มึงจะแบกอะไรอีกมึงตายเลยมาร์ค
ตีสดเลยมาเลย เฮียแล้วรูนหมื่นหนึ่งกู
โอ้ยสภาพแล้วถ้าเล่นคนเดียวเจอไอ้เหี้ยนี่สองตัว
ไอ้เชี่ยมาร์คกู พอแล้วอ่ะเพื่อนแต่รูนไม่พออ่ะ ไอ้เหี้ย มึง drop
อ่าไปไป
มึง drop ไอ้ <laughs> drop rune ทองมาอีก
ไปไปไปเฮีย
แม่งกูปนยับเลยไอ้เหี้ย
ต่านก็เสือกไม่เก็บนะไอ้เฮีย
<laughs>
คุย
ก็เก็บหมดนั่นแหละก็เห็นก็เก็บเท่าที่เห็นน่ะ
กูไม่เห็นมึงเก็บสักทีอ่ะไอ้เฮีย
<laughs>
กูต้องไปเอารูนกูคืน ไอ้เฮียหัวโขก
อืมโอ้โหล้มอย่างไว นี่ไงไปเลยเฮียมาไอ้บอสกูมาละ นี่ไงเฮีย แต่รูนอย่างน้อยเลยเฮีย โอ้โห
โอ้ย
ของ <laughs> เย็ดแม่ของก็ซุย
แม่งคุ้ม
เรา
เลยสัส
คุ้มที่ลงมาไม่ไอ้สัส
เราไม่ได้มา ไอ้ตัวเฮียเนี่ยครั้งที่แล้วอะ
ใช่เราไม่ได้มาเว้ย
เราไม่มีโล่ส้นตีนเนี่ย
สนุกไอ้เหี้ย สนุกยังสนุกยัง
หนุกดีหนุกดี
<laughs>
มึงจะไปทำอะไรตรงนั้นเลยปะ
มันมีอะไรแล้วมึงดูดิมันอยู่ตรงพฤกษาทองน้อยอ่ะ
อ๋อ พฤกษาทองน้อยตัวนี้อ่อนสุดจะอย่างปอก
ยังมีออนกว่านี้อีกมันอยู่แคลิดนะไอ้เหี้ย
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายไอ้เหี้ย
มันก็ไม่ครึ่งหลอดนี่ไอ้เหี้ย
ทำไมกูเห็นเลือดเป็นครึ่งหลอดวะ
บั๊กแหละ
เกมบั๊ก โอ้
อ๋อ
เออ
ตาย <laughs>
เรียบร้อย อ้า
เสียชีวิตแล้ว
อ้าเหี้ย
เอ้ยแล้วกูเกิดใกล้จัดเลย
ขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งเฮียขอร้อง เชียกูติดมุมด้วย
ที่เกิดใหม่ใกล้จัดเลย
ดีแล้วไอ้เหี้ย มึงแต่มึงอย่าไปเกิดอีกรอบได้ไหมล่ะ อ้าหูเชี่ยเรื่องกูเหลือหนึ่งแน่มึงเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยทำไมเล็งกูคนเดียวเลย
ไอ้เชี่ยมาร์กแม่งเหยื่อลมจัด
ไอ้แสงแสงนั่นน่ะออกมาตั้งหลายลูกเล็งกูคนเดียวบ้าเปล่าวะ
ไอตัวนี้แพ้ไฟนะ
อ้าวแล้วกูไปเกิดใหม่ไม่ได้ด้วยบั๊กละ
โอเค โอ้ยเชี่ยมันติดเสื่อมสลายแดงไม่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  ไอ้เหี้ยเอ้ยไอสัตว์เสือกล้มตอนติด skill
เรียบร้อยรีบเลย
ไอ้เชี่ย เฮ้ยกูเกิดได้กูเกิดได้เดี๋ยวกูวิ่งไปแจมไอ้เหี้ยแม่งกูเห็นเรื่องมันเพิ่ม โอ้ยเอ้ยเล็งกูเล็งกูหมดเลย เล็งกูหมดเลยโอ้โหแล้วกูหลบได้หมดเลยไงแม่งอย่างแอคอะเฮียอย่างแฮกอะไอสัตว์แม่ง เฮีย โอ้ เฮ้ยจะผ่านแล้วขอร้องขอร้องอย่าเพิ่ง
เออ
โอ้โหน่าจะเล็งกูน่าจะเล็งกูไอ้บอสตีเลยตีตีมันเออ
ไป
โอ้กูตาย
เหี้ยแม่นี่ ไอ้เชี่ย เออ
เออ
อืม
ไอ้เกมไอ้เหี้ยนี่เหมือนไอ้เหี้ยแอลเลยสัตว์เหลือทำเหี้ยติ่งติ่งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย